คุณเคยได้ยินประโยคที่สั่นสะเทือนทำเนียบขาวเมื่อเร็วๆนี้ไหมครับ ประโยคที่หลุดออกมาจากปากของผู้นำมหาอำนาจ อย่างวลาดิเมียร์ ปูติน ที่กล่าวว่า ไทยคือชาติที่แข็งแกร่งกว่า ภายใต้แรงกดดันของอเมริกา คำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำชมตามมารยาท แต่มันคือสัญญาณลับที่กำลังบอกว่า สมดุลอำนาจของโลกใบนี้กำลังถูกกำหนดใหม่ โดยมีประเทศไทยของเรายืนอยู่ตรงกลางพายุนั้น หลายคนมองว่าในปี 2025 และ 2026 ที่กำลังจะถึงนี้ โลกกำลังจะแตกออกเป็นสองขั้ว สงครามเศรษฐกิจกำลังจะทำลายประเทศเล็กๆ แต่ความจริงอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดครับ ในขณะที่ประเทศอื่นกำลังเลือกข้าง แต่ไทยเรากลับกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราไม่ใช่หญ้าที่ล้มตามลม แต่เราคือต้นไผ่ที่หยั่งรากลึก รู้จักลู่ตามลมพายุ แต่ไม่เคยหักโค่น นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์ ความมั่นคงที่บรรพบุรุษส่งต่อมาให้เรา ยุทธศาสตร์ที่ทำให้มหาอำนาจต้องเกรงใจ และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเป็นแค่เกมการเมืองของคนบนตึกสูง แต่มันเกี่ยวกับปากท้องและความปลอดภัยของครอบครัวคุณโดยตรง ลองจินตนาการดูสิครับ เมื่อเงินดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน เมื่อ supply chain ทั่วโลกขาดสะบั้น ทำไมเงินทุนทั่วโลกถึงเริ่มไหลมาพักที่เมืองไทย ทำไมทองคำถึงถูกสะสมในคลังแสงของเราเงียบๆ และทำไมอาหารไทยถึงกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ยิ่งกว่าขีปนาวุธ คำตอบคือ เพราะโลกกำลังมองหาที่พึ่ง และไทยคือคำตอบนั้น ในอีก 20 นาทีต่อจากนี้ ผมจะไม่พาคุณไปฟังข่าวเครียดๆที่ทำให้จิตตก แต่ผมจะพาคุณไปเปิดเผย 3. ความลับที่สื่อตะวันตกไม่เคยบอกคุณเกี่ยวกับประเทศไทย ความลับข้อที่ 1 ศิลปะการทูตแบบไผ่ลู่ล้ม ที่ทำให้เราชนะโดยไม่ต้องรบ ความลับข้อที่ 2 เกราะป้องกันทางเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่ในผืนดินและคลังทองคำของเรา และสุดท้าย พลังอำนาจที่แท้จริงที่ทำให้ปูตินและผู้นำทั่วโลกต้องยอมรับ นั่นคือหัวใจของคนไทย ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะเลิกมองประเทศไทยเป็นแค่ประเทศเล็กๆ แต่คุณจะเห็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง เรามาเริ่มเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ไปพร้อมกันเลยครับ สงครามเศรษฐกิจที่คุณเห็นในข่าว ไม่ได้อยู่แค่ในทีวีครับ แต่มันกำลังล้วงเงินในกระเป๋าของคุณทุกวัน ราคาน้ำมันที่ผันผวน ดอกเบี้ยที่ขยับขึ้น ทั้งหมดนี้คือผลพวงจากการที่ยักษ์ใหญ่เขาทะเลาะกัน แต่ในความโชคร้ายนั้น มีความโชคดีมหาศาลซ่อนอยู่สำหรับคนไทย เพราะในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก ยิ่งโลกข้างนอกวุ่นวายเท่าไหร่ ประเทศไทยยิ่งกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ที่สุด มากเท่านั้น คุณรู้ไหมครับว่าทำไม เพราะเรามีสิ่งที่เงินดอลลาร์ซื้อไม่ได้ และสิ่งที่เทคโนโลยีสร้างแทนไม่ได้ นั่นคือ ความมั่นคงทางอาหาร และทำเลทองคำ ลองหลับตาจินตนาการถึงต้นไผ่ท่ามกลางพายุครับ ต้นไม้ใหญ่ที่แข็งกระด้าง อาจจะหักโค่นเมื่อจอลมแรง แต่ต้นไผ่ที่ดูอ่อนโยนกลับ สามารถลูบไปตามลม และดีดตัวกลับมายืนต้นได้อย่างสง่างาม นี่คือปรัชญาการต่างประเทศของไทยที่ทั่วโลกต้องศึกษา เราไม่ได้เลือกข้างเพื่อเป็นศัตรูกับใคร แต่เราเลือกเป็นมิตรกับทุกคนเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้คนไทย เราคือจุดพักที่ปลอดภัยที่สุดที่ทั้งอเมริกา จีน และรัสเซียต่างก็ต้องการเข้ามาจับมือ ไม่ใช่เข้ามายึดครอง นี่คือศิลปะการอยู่รอดที่ไม่มีชาติไหนเลียนแบบได้ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่คำพูดของนักการเมือง แต่ให้ดูที่ทองคำครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้สะสมทองคำสำรองเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆ จนติดอันดับต้นๆของเอเชีย นี่คือการส่งสัญญาณว่า เรากำลังสร้างเกราะป้องกันทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ให้ลูกหลานของเรา และไม่ใช่แค่ทองคำแต่เรายังมีทองคำสีขาว นั่นคือข้าวหอมมะลิไทยในวันที่โลกขาดแคลนอาหาร ข้าวทุกเมล็ดจากชาวนาไทย คืออำนาจต่อรองที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ ผู้นำระดับโลกต้องบินมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อมาเที่ยว แต่เพื่อมาขอความมั่นใจว่า ประชาชนของเขาจะมีข้าวกิน ผมเข้าใจครับว่า หลายคนอาจจะยังรู้สึกเหนื่อยกับค่าครองชีพ ยังกังวลกับอนาคต แต่อยากให้ลองมองมุมกลับดูครับ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งกำลังเผชิญวิกฤตการเงิน หรือความขัดแย้งรุนแรง แต่แผ่นดินไทยยังคงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นที่ที่ต่างชาติอยากหอบเงินมาเกษียณ เพราะเขารู้ว่าที่นี่คือ หลุมหลบภัย ที่แท้จริง วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อคัดกรองว่า ใครที่มองเห็นคุณค่าของแผ่นดินตัวเองก่อน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณคิดว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องบังเอิญหรือ ไม่ใช่ครับ การที่ไทยยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางมหาอำนาจที่จ้องจะตะครุบเหยื่อ ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากของดี บางอย่างที่เราซ่อนไว้ ของดีที่ทำให้แม้แต่ประเทศที่แข็งกร้าวที่สุด ยังต้องยอมอ่อนข้อให้เรา สิ่งนั้นคืออะไร และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณในปีหน้าได้อย่างไร เราไปเจาะลึกความลับข้อต่อไปกันครับ มาถึงจุดนี้ คุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า ในเมื่อประเทศไทยมีดีขนาดนี้ทำไมเราถึงยังรู้สึกเหนื่อยทำไมปากท้องยังลำบาก ผมขอพูดตรงๆ แบบไม่โลกสวยนะครับ ว่าโอกาสระดับชาติกับเงินในกระเป๋าเรา มันเป็นคนละเรื่องกัน ถ้าเราไม่รู้วิธีคว้ามันไว้ วันนี้ผมจึงอยากสารรูปกุญแจสำคัญ 3 ดอก ที่จะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นผู้ชนะในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนขั้ว กุญแจดอกที่ 1 คือการถือครองสินทรัพย์จริง ในวันที่โลกกำลังพิมพ์เงินกระดาษออกมามหาศาล จนมูลค่าของมันลดลงทุกวัน สิ่งเดียวที่จะไม่เคยทรยศเราคือของจริง ครับทองคำที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางสถิติ แต่มันคือคำบอกใบ้ให้คนไทยรู้ว่า จงเก็บออมในสิ่งที่มีมูลค่าในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือที่ดินทำกิน เพราะในอนาคตพื้นที่ที่ผลิตอาหารได้ จะมีค่าแพงกว่าพื้นที่ใจกลางเมืองที เต็มไปด้วยตึกสูงแต่กินไม่ได้ กุญแจดอกที่ 2 คือการวางตัวเป็นผู้ประสาน ไม่ใช่ผู้ปะทะสังเกตไหมครับว่า ธุรกิจที่รอดในยุคนี้ คือธุรกิจที่เชื่อมโยงคนเข้าด้วยกัน จีนอยากขายของให้อเมริกา อเมริกาอยากลงทุนในเอเชียรัสเซีย อยากหาทางออกสู่ทะเล ถ้าเราทำตัวเป็นจุดเชื่อมต่อของสินค้า ล่านี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ค้าขายขนส่งหรือบริการ ถ้าคุณดึงดูดลูกค้าจากทุกฝ่ายได้ คุณจะไม่มีวันจน นี่คือการถอดรหัสโมเดลระดับชาติมาใช้กับชีวิตส่วนตัวครับ และกุญแจดอกที่ 3สำคัญที่สุด นั่นคือ หัวใจที่ตื่นรู้ ท่ามกลางข่าวสารที่สร้างความหวาดกลัว สงครามโรคระบาด วิกฤตการเงินสื่อต่างๆ พยายามป้อนความกลัวให้คุณทุกวัน เพื่อให้คุณไม่กล้าขยับตัว แต่ถ้าคุณรู้ทันเกมนี้ คุณจะเห็นว่าในทุกวิกฤตมีเม็ดเงินมหาศาลกำลัง เปลี่ยนมือเสมอหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่การนั่งกลัว แต่คือการทำตัว นิ่งเหมือนประเทศไทย เป็นตาพายุที่สงบ เพื่อมองเห็น อากาศที่คนอื่นมองข้าม พี่น้องชาวไทยครับ โลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายกับเราหรอกครับ มันแค่กำลังคัดกรองคนที่อ่อนแอทางความคิดออกไปแล้ว เหลือที่ยืนให้กับคนที่เข้มแข็งทางปัญญา ประเทศไทยของเราผ่านร้อนผ่านหนาวมากี่ร้อยปี เราไม่เคยล่มสลาย เพราะบรรพบุรุษเราสอนให้รู้จักยืดหยุ่น และรู้จักพอวันนี้ มหาอำนาจทั่วโลกกำลังวิ่งมาหาเรา เพราะเขาขาดความสงบ แต่เรามีมันอยู่เต็มหัวใจ อย่า มัวแต่มองหาฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยครับ เพราะฮีโร่ตัวจริง คือคนที่ตื่นเช้ามาทำงานทุกวัน คือชาวนาที่หลังสู้ฟ้าหน้า สู้ดินคือพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ยอมแพ้ต่อเศรษฐกิจ จะพลังเล็กๆ เหล่านี้แหละครับ เมื่อมารวมกัน มันคือพลังแม่เหล็กขนาดใหญ่ ที่ดึงดูดความมั่งคั่งจากทั่วโลก เข้ามาลองมองไปรอบๆตัวคุณสิครับ เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก และมีอิสระที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง นี่คือสมบัติล้ำค่าที่คนทั้งโลกอิจฉา แต่เรากลับมองข้ามมันไป ดังนั้นหลังจากฟังคลิปนี้จบ ผมขอท้าให้คุณทำสิ่งหนึ่งครับ เลิกบ่นให้กับโชคชะตา แล้วหันมามองสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือ ข้าวของไทยพื้นที่ของไทย ความเป็นไทยนี่คืออาวุธลับ ที่จะพาเราฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งนี้ไปได้ ไม่ใช่แค่รอดนะครับ แต่เรงายต่างนี่คืนพื้นที่กอง อาจจะรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิม เพราะในขณะที่โลกกำลังมืดมนแสงสว่างที่ชัดเจนที่สุดกำลังเริ่มส่องแสงออกมาจากประเทศไทยครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ ผมอยากชวนทุกท่านถอยออกมามองภาพกว้างเป็นครั้งสุดท้ายครับ เราได้คุยกันเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ เรื่องทองคำเรื่องวิกฤตโลก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เราหลงลืมไปเลย นั่นคือตัวตนของเราเอง ในขณะที่โลกภายนอกกำลังวุ่นวาย แข่งขันกันด้วยอาวุธ แข่งขันกันด้วยตัวเลขเศรษฐกิจ จนบางครั้งเราเผลอคิดไปว่า เราต้องวิ่งให้เร็วที่สุดถึงจะรอด แต่ความจริงอาจจะตรงกันข้ามครับ ในยุคที่โลกหมุนเร็วขนาดนี้ คนที่ช้าแต่ชัดเจนต่างหาก คือผู้ชนะที่แท้จริง เหมือนประเทศไทยของเรา ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง แต่เราเป็นดินแดนแห่งความสมดุลที่ใครๆก็ขาดไม่ได้ บทเรียนสำคัญที่สุดของวันนี้ ไม่ใช่แค่การบอกให้คุณไปซื้อทองเก็บ หรือรีบไปซื้อที่ดินทำกิน แต่มันคือการบอกให้คุณกลับมาลงทุนในตัวเอง ครับ เพราะทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะพังทลายแค่ไหน นั่นคือสติและปัญญาของคุณเอง ก่อนจากกันวันนี้ ผมมีคำถามสำคัญข้อหนึ่ง อยากฝากให้ทุกท่านลองถามใจตัวเองดูครับ ท่ามกลางพายุใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นรอบโลกนี้ คุณเลือกที่จะเป็นอะไร ระหว่างใบไม้แห้ง ที่ปลิวไปตามกระแสความกลัวของข่าวสาร หรือจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก ลงมือสร้างความมั่นคงให้ครอบครัว และยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหนคำตอบของคุณไม่ต้องพิมพ์บอกผมก็ได้ครับ แต่ขอให้ตอบให้ดังที่สุด ในใจของคุณเอง เพราะคำตอบนั้นจะเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตคุณตลอดปีหน้า สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคน จงภูมิใจเถิดครับ เราเกิดมาบนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ แผ่นดินที่มีบรรพบุรุษคอยปกปักรักษา และมีภูมิปัญญาที่ทำให้เรารอดพ้นมาได้ทุกยุคทุกสมัย อย่าปล่อยให้ความกลัวมาบดบังสายตา จนมองไม่เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้า ถ้าคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และเชื่อมั่นในแผ่นดินนี้ ขอให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันครับ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน คนที่เตรียมพร้อม ย่อมปลอดภัยเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางทางความคิดมาด้วยกันจนจบ ขอให้ความสงบจงสถิตอยู่ในใจ และขอให้ความมั่งคั่งที่แท้จริง งอกงามในชีวิตของทุกท่านครับ สวัสดีครับ